บัดนี้ตอนนี้เว้าเรื่องราคาดูบัดนี้
ถูกโลละซาวแต่ว่าเขาเจ้าไปขายโลละเท่าใดบ่รู้
เพิ่นเพิ่นมารับเฮาโลละเศร้า
<laughs> จ้า แล้วแต่มันสิขึ้นสิลงแหมค่ะจักหน่อยก็ได้ฮอดโลละสามสิบพู้นล่ะสามสิบสี่สิบก็ได้
อืมช่วงนี้ถือว่าเพิ่นได้ราคาบ่นี่แม่
ก็พอฟังค่ะบ่ได้มันก็บ่ทันราคาบ่ทันได้ดีปานใดค่ะ
ก็บ่ถือว่าสิเลวร้ายปานใด
จ้า
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับ มื้อนี้ป้าพี่น้องเขาหัวเขาสวนมาชมสวนบักเขือนะครับ พิกัดบ้านโคกลาดตำบลหนองไห้ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นสวนของ คุณแม่คำบูเวียงแก้วนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราไปเว้าจากับคุณแม่นะครับขอรายละเอียดกับเพิ่นแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้บักเขือ บักเขือพันธุ์หยังครับแม่
บ่รู้จักพันธุ์มันเป็นบักเขือลายค่ะ เขือขาว
บักเขือเปราะ
บักเขือเปราะขาวค่ะ เขาเอิ้นบักเขือเปราะ
อันนี้อายุหลายปานใดแล้วแม่
อายุได้สองเดือนค่ะสองเดือนกว่าๆนี่
สองเดือนกว่าๆอ่าเฮาปลูกที่แรกโดนปานใดเพิ่นให้ผลผลิตครับ
จ้ะ มันสองเดือนกว่าค่ะ ประมาณ จักมื้อวะ
สองเดือนเพิ่นจังสิให้หน่วยติแม่
สองเดือนอีกปลายไปอีก <laughs>
<laughs> สองเดือนกว่าติ
สองเดือนกว่า
จังสิมีหน่วย
จ้า
มะเขือเปราะนะครับพี่น้องครับ แม่ครับโบสู่พี่น้องฟังเนี่ยแม่เตรียมแปลงแม่ปลูกวิธีใดบัดนี้
เพราะว่าอั่นเพาะเพาะในมันแล้วอั่นเพาะใส่อั่น ถาดไว้ แล้วก็เตรียมเราก็ไถเตรียมแปลงไว้ก็หว่านขี้ไก่ หดเปียกๆเราจั่งเอามาลง ได้ เพาะได้เดือนเดือนหนึ่งเอามาลงไหมค่ะ
ที่แรกเขาไปซื้อในกระป๋องนี่เห็นบ่แม่
จ้า
ในกระป๋องเรามาเพาะใส่ถาดใส่กระบะ
จ้า
เอาดินจังไหนแม่ดินดินบ้านเขาธรรมดานี่ติ
บ่ดินนั่นดินดำดินที่ซื้อนำเขามาล่ะค่ะ
โอ้ดินถุง
จ้าดินถุง
ดินปลูกเนาะใส่กระบะเพาะเพาะโดนบันไดเพิ่นแตกครับ
เพาะได้ เจ็ดถึงแปดมื้อค่ะ
เจ็ดแปดมื้อนี่แตก
จ้า
เราบัดนี้หลังจากแตกอีกโดนบันไดเฮาสิได้เอาลงมาเหน็บบัดนี้
ยี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามื้อค่ะ
โอ้นี่ก็เดือนหนึงแล้วตั้งแต่เพาะนี่เดือนหนึงเนาะ
จ้า จ้า
โอ
มาปลูกอีก้ มาปลูกอีกสองเดือน
มานี่หลังจากนั้นเฮาก็เตรียมแปลงไว้
จ้า
เฮาไถตีดินพอไถตีดินแล้วเฮาลงขี้ไก่คือตอนปลูกหอมนี่บ่แม่
จ้า
แม่ไถแบบนั้นเลย
จ้า
อยู่นี่จักไรครับแม่
บักเขือนี่ไร่หนึ่งค่ะ
มะเขือไรหนึงแม่ใส่ขี้ไก่หลายปานใดบ่นะ
ประมาณแปดสิบสอบค่ะ
มีมันซ้ำกันกับใส่หอมได้แม่นี่แม่
ส่ำกันล่ะ เพราะว่ามันหว่านนั่นหลายอย่าง <laughs> มันหว่านนั่น้
โอ
ตะเภากับผักอีตู่ไว้พร้อม
ปึ้งนะครับพี่น้องครับนี่คือ เอ่อเฮาเฮาโอ้ก็เฮาสิเตรียมลักษณะนี้เฮาสิเหน็บหลายอย่างลงไป
จ้า เพราะว่าอั่น
ก็สิ
หว่านนั่นผักอีตู่ ผา หว่านนั่นตะเภาลงไว้นำค่ะ
อืม อ่าเราบานี้มาตีเป็นแปลง
จ้า
ตีเป็นแปลงเราแม่เน็บจังไดบาดนี้เอา
เหน็บแล้วก็เอามาเหน็บเลยแหละล่ะ
ห่างกันเท่าไหร่นี่แม่แต่ละต้น
ห่างกันบ่แม่นเม็ดนี่บ่ เม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งทางพุ่นอันทางนี้ก็สิบ่บ่ฮอดเมตรดอกเนาะแม่เนาะ
บ่ค่ะบ่ฮอดเม็ด
ก็สิทดกันลงมา
สับไปสับมา สับหลังแล้วแต่
แม่ครับอยู่นี่แม่แม่ก็เลยหว่านอันนี้พร้อม
จ้า หว่านตะเภากับโหระพาใส่นำกับผักอีตู่
อันนี้ใบกะเพราเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้ใบกะเพรา ฝั่งทางบูนนะครับพี่น้องครับสิเป็นผักอีตู
ผักอีตู่
นะครับ
ผักอีตู่
แสดงว่าตั้งแต่เฮาเพาะมา ก็สิสามเดือนบุญนี่แม่เฮาจังสิได้เก็บหน่วยเพิ่น
จ้า ได้สามเดือน สามเดือนเป็นหมาก
บาดนี้มาฮอดมื้อนี้เฮาเก็บจักรอบแล้วแม่
เพราะว่าเราก็ได้เก็บอยู่สี่รอบค่ะ
เออ
เพราะว่ามันก็สิปลูกบ่ทันโดนเดะ <laughs>
ได้เก็บสี่เที่ยแล้ว
จ้า
เฮาเก็บมื้อนี้มื้อใดเฮาสิเก็บอีกสมมุติว่าเก็บมื้อนี้
คันเก็บมื้อนี้ก็สามมื้อ
เปลี่ยนไปอีกสามมื้อ
จ้า
อันนี้แสดงว่าหัวแต่เก็บติแม่แม่นบ่
เก็บมื้อวานนี่ล่ะค่ะ ก่อนนี่
เก็บมื้อวานโอ้ยนะครับน่ะมีผ่านมาครับพี่น้องครับ เห็นรถเพิ่นมาเอาอยู่ก็เลยบ่ได้แวะพอดีแบตหมด นะครับเก็บมื้อวาน อันซุ่มเหลือนี่ก็อีกอีกสองมื้อ
จ้า อีกสองมื้อก็ได้เก็บ
มื้อวานนี่เฮาได้หลายปานใดแม่ได้จักถุง
มื้อวานได้ห้าถุงค่ะ
ถุงละจักโล
ถุงละสิบโล
อุ้ยห้าสิบโลพุ่นติ
ถุงละสิบโล
ถุงละสิบโล
จ้า ถุงละสิบโล
บัดนี้ตอนนี้เว้าเรื่องราคาดูบัดนี้
ถูกโลละซาว แต่ว่าเขาเจ้าไปขายโลละเท่าใดบ่รู้
เพิ่นเพิ่นมารับเฮาโลละเศร้า
<laughs> จ้า แล้วแต่มันสิขึ้นสิลงแหมค่ะ จักหน่อยก็ได้ฮอดโลละสามสิบพู้นล่ะ สามสิบสี่สิบก็ได้
อืมช่วงนี้ถือว่าเพิ่นได้ราคาบ่นี่แม่
ก็พอฟังค่ะ บ่ได้ มันก็บ่ทันราคาบ่ทันได้ดีปานใดค่ะ
ก็บ่ถือว่าสิเลวร้ายปานใด
จ้า
เพราะว่าการปลูกการดูแล เพิ่นมีแมงบ่แม่บัดนี้เอา
มันก็ บ่ค่อยมีแมงแหมค่ะ ยาก็บ่ได้ฉีด <laughs> โดนแล้ว
โอ้
พ่นฮอร์โมนธรรมดานี่ล่ะ
คือแม่น อันนี้คือแม่นเฮาหัวแต่สิลงเป็นบักเขือเหรอ
มันก็ลงอยู่บาปีลงน่ะค่ะ
มันสิห่างจักหน่อยเนาะ
จ้ะ
ซุมแมงซุมมันกินมันก็สิคิดทันพ้อตินี่
<laughs> เดี๋ยวมันก็คิดพ้อ เดี๋ยวมันก็คิดพ้อมันมันย้านฝนอยู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าฝนตกดู๋มันก็สิเซาได้สองมื้อหนึ่งเนาะ
โอ้ตอนนี้ย่านฝน โอ้เพิ่นก็เริ่มสิเป็นดอกอีก
กำลังสิเริ่มเป็นหมาก
โอ้ทางบุญก็มีหน่วย
กำลังสิเริ่มเป็นหมากหลาย
แต่ว่าคิดว่าปลูกบักเขือนี่ง่ายอยู่เด้แนวแม่มันบ่
ง่ายอยู่
เพราะว่า คันม้วนเขาเจ้าปลูกหอมปลูกผักมันมันเป็น จังไดล่ะ
มันก็
มันเปื่อยง่ายมันอยากอันนี้แหม
มันได้เที่ยเดียวเดะบักเขือได้เก็บได้โดนบักเขือมันเก็บโดน
ตามที่แม่เคยปลูกมา เขาเก็บอยู่โดนมาไหนแม่ จาก
เป็นปีพู้นแหล้ว
โหที่
คันบ่ อั่น น้ำบ่แช่มัน
โอ้อันนี้เขาก็เฮ็ดไว้เป็นร่องนะครับ
จ้า
พี่น้องครับเฮ็ดเป็นร่องไว้
จ้า
โอ้บาดนี้การให้น้ำแม่ มื้อละจังไหน
มื้อละเที่ย หดช่วงเช้า
แล้วแต่สิแล้วแต่สิสะดวก
แล้วแต่สะดวก หดช่วงเช้ารึช่วงแลง <laughs>
หาลังเทื่อแม่เราก็ไปเฮ็ดมันนะครับพี่น้องครับเฮ็ดหลายแนว
หลายแนว
สวนก็หลายอย่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
มื้อนี้เฮาสินำเสนอ ในส่วนนี้ก่อนโอ้อันนี้ก็เป็น อันนี้ต้นหยังก็แม่นี่กะเพรา
ต้นผักอีตู่
เออนี่ไหม
มันกลายพันธุ์
<laughs>
ต้นโหระพามันกลายพันธุ์เป็นผักอีตู่
อ๋อก็ว่าจั่งซั้น
มันออกเป็นสีนี้เดะ
เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับฟังนี่ แม่นพ่อบักเขือเฮาตั้งลำได้โดนปานใดแม่เอาอันในซุมนี่มาวานแหม
หว่านก่อนนั่นแหล้วจั่งปลูก <laughs>
โอ้ว่านถิ่มไว้เลย
หว่านผักแล้วก็เอาขี้ไก่ลงแล้วก็หดเปียกๆแล้วเอาเขียมาลง
ตอนนี้ คือว่าเฮาได้ขายบักเขือ
จ้า
เอ่อได้ขายกะเพรา
ค่ะขาย
ขายผักอีตู
จ้า
โอ้
หมดซุอย่าง
ซุมนี้ติแม่ซุมเฮาตัดแล้วไหมครับ
จ้านี่ล่ะซุมตัดแล้ว
เพิ่นก็สิปงอีก
จ้า
โอ้ยแต่ว่าอัศจรรย์ยามเฮาสิเอาหญ้าเด้แม่บัดนี้แม่มีทั้งผักอีตูมีทั้งหยังเฮาเฮ็ดจังไดบัดน่ะ
นั่นแหล้วผู้ลกให้ <laughs>
<laughs>
ก็ค่อยลกไปนี่แหล้ว
เรียนบักลก พ่อเราลกเอานะครับพี่น้องครับไม่เห็นอยู่
จ้า
เพิ่นก็สิเฟียเฮ็ดเหรียญอยู่ตามนี้นะครับ
เพิ่นบ่คนบ่แข็งแรงเพิ่นก็เฮ็ดเล่นตามเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้แต่ว่าได้เวียกเด้อแม่ว่าบ่แข็งแรง <laughs>
<laughs> แข็งแรง
กายมามื้อใดก็ง้อมง้อมอยู่
คน อืมคนพิการ
อ
กล้ามเนื้อือ่อนแรงเนาะ
ม ป่ะแม่ย่างเบิ่งทางนี้จังหน่อย เนี่ยฝีมือเพิ่นนะครับพี่น้องครับ แม่ว่าแต่เราบ่แข็งแรงเราเบิ่งเราเฮ็ดเปลี่ยนเหมือนแม่นอนรอนี่แหม
แขน <laughs> แปลนดีคือหยังนี่
<laughs> โอ้ ได้ได้สองรอบ สามรอบแล้วติแม่
สามสี่รอบแล้วค่ะ
มีแนวโน้มว่าราคามันสิขึ้นจากนี้อีกบ่ครับ
ก็สิบ่ขึ้นอยู่บ่ เพราะว่าซุปีมันก็ขึ้นฮอด สองร้อยกว่าสามร้อยพู้น
อ่า
สิบโลนี่
ที่ผ่านมาตามประสบการณ์นี่ ราคามันพีคมันสูงสุดนี่ประมาณเดือนใดแม่
ประมาณเดือน เดือนเดือนแปดเดือนเก้าค่ะ
เดือนแปดเดือนเก้ารอสิเข้าหนาวพุ่นนี่แม่
จ้า
โอ้ เบิ่งไง แม่ครับจักต้นทั้งหมดนี่เหรอแม่คิดว่า
พันพันหก
พันหกไร่ตามกระบะ
จ้า
แต่ก็สิมีตายกันเนี่ย
ตายตายหน่อยๆนั่นละว่าท่านได้ตายหลาย <laughs> ตายประมาณท่านพ่อสิบต้นดอก <laughs>
ถ้าว่าตายก็ถือว่าซ้ำนี่รับได้เด้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็เป็นการยื้อระยะห่างนะครับเบิ่งโอ้เพิ่นก็เฮ็ดดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งระยะห่างของต้นนะครับ ปุ๋ยได้แม่
ปุ๋ยก็ห้องก็สิใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้านี่ล่ะ เสมอ
ปุ๋ยสูตรเสมอ
มันก็สิหว่านเที่ยเดียว <laughs> ว่าท่านได้หว่านหลายเที่ย
โอ้ยามเฮาหว่านเฮาหว่านหว่านเหมือนคู่นี่เลยติแม่
จ้า
หว่านเสาไปเลย
จ้า
เพราะว่าเพิ่นสิมีนี่ครับพี่น้องครับ
มีหลายอย่าง
มีหลาย <laughs> โอ้ยแต่มันเฮ็ดเดี๋ยวไปที่แรกเอ้า คือว่าพ่อเราลกหญ้านะครับ เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาบ่แม่น มีเทั้งกะเพราเทั้งผักอีตู นี่เรามาปลูกใส่กันมันเลยสิกลายพันธุ์ได้แม่บัดนี้แม่
<laughs> ผักอีตูมันกลายพันธุ์อยู่ อันเพราะว่าในมันเป็นตัวผู้
แม่นบ่
ผักอีตูนี่
เอ้าเดี๋ยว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  ผักอีตูนี่มีการกลายพันธุ์
กลายพันธุ์เห็นบ่ต้นบางอันเห็นว่าหั่นนี่
เอ้า มันเป็นตัวผู้ติแม่
จ้ามันเป็นตัวผู้
อุ้ยความรู้ใหม่เด้อพี่น้องครับบ่เคยรู้เด้นี่ ผักอีตูนี่มันสิออกมาเป็นตัวผู้ก็มี
จ้า
คันเป็นตัวผู้มันสิเป็นจังได
มันคือกินบัวละพานี่ล่ะ โหระพานี่
มันสิบ่คือผักอีตู
บ่ค่ะ
มันนี่มันสิคือใบกินกับก๋วยเตี๋ยวนั่นติแม่
จ้า
เอ้าว่าไปอีกแล้วบัดนี้
นี่ดิโหระพา มันคล้ายๆกันกับตัวนี้
โอ้แต่เฮาก็เบิ่งออกอยู่ว่า
จ้า
อันไหนมันไกลติแม่
จ้า เพราะว่ามันมันเป็นลูกครึ่ง
อืม
<laughs>
<laughs> ว่าไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มันเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
บัดนี้ผักอีตู เฮาก็เก็บออกไปพร้อมกันกับบักเขือเลย
จ้า
เพิ่นให้เฮาจังไดแม่ราคา
ผักอีตูนั่นถุงละร้อยค่ะห้าโล
ผักอีตูห้าโลถุงละร้อย
คันช่วงมันแพงก็สองร้อยสามร้อย
โอ้
แต่ว่าช่วงนี้มันบ่แพงมัน หน้าแล้งมันหลาย
บัดนี้อีกอันนึงแม่นหยังก็แม่ผักอีตูกับหยังก็
ผักตะเภา
ใบกะเพรานี่เขาให้เฮาจังไดบัดนี้
กระทงละร้อยคือกันค่ะ
คือกัน
จ้า ก็ห้าโลนั่นล่ะ
ห้วย จักมือออกแม่
เอาคันคันเฮาเฮ็ดที่แรกมันก็หลายมันก็สองเดือนมันจังได้ตัดเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็ตัดไปเรื่อยๆนั่นแหละ นี่ก็ตัดไปเรื่อยๆแล้วทั้งพุ่นแล้วกลับขึ้นมาทั้งพี่ <laughs>
โอ้เฮาตัดเป็นช่วง
จ้า
กะว่าซุมนี้ตัดให้มันโป่ง
จ้า
เฮาขายซุมพุ่น
จ้าตัดไปเรื่อยๆก็สิบ่อาทิตย์กว่าๆพุ่นติ
จักมือมันโป่งได้ตัดไหมแม่
มันคง ซุ่มนี่ ซุ่มนี่มันตัดก่อน
โอ้บักเขือนี่สามมื้อเก็บเทื่อนึง
จ้า
แต่ว่ากะเพรากับผักอีตูนี่
ไปเรื่อยๆ
อาทิตย์หนึ่ง
<laughs>
โอ้อันทางพุ่นบ่ทันตัดแม่นบ่แม่
จ้า
อันทางนี้ตัดแล้วก็เลยสีเป็นแปลนนี่ครับพี่น้องครับ เอามันก็หมุนเวียนตัวสันแม่
มันเป็นหมุนเวียน เป็นพืชหมุนเวียน
พ่อค้ามานี่บ่ผิดหวังแม่นบ่
บ่ค่ะ
บ่ได้อันนึงก็ต้องได้อันนึงล่ะ
จ้า <chuckles>
เบิ่งครับพี่น้องครับอ่าแปลงก็สิยกประมาณจักเมตรนะครับ ความยาวก็ตามพื้นที่เนาะแม่เนาะ
จ้า แล้วแต่อารมณ์ <laughs>
<laughs> แต่ว่าแม่คิดว่าเฮ็ดบักเขือนี่ คุ้มค่าอยู่แม่นบ่
มันก็คุ้มอยู่เพราะว่าเราปลูกเที่ยเดียวก็ได้หลายเดือน
คันดูแลดีๆเพิ่นก็สิอยู่ให้ผลผลิตได้เป็นปีติ
จ้า คันมันบ่ฮึมจักหน่อย <laughs> หน้าฝน
โอ้แต่ว่าดินเฮามันสิหึมอยู่บ่แม่
ฮึมอยู่เพราะว่ามันหน้าฝนเป็นดินเหนียว
แม่นบ่ครับ
จ้า
เบิ่งนะครับพี่น้องครับ โอ้ขี้ไก่ก็ใส่จนดินเขียวคือกันเด้อนี่ บ่แม่นธรรมดา แสดงว่าปรุงบักคักเลย
มันปรุงเทิงหว่านปูนขาวพู้นแหละ
โอ้ได้ปูนขาวปรับสภาพดินอีก
จ้า หว่านปูนขาวแล้วจั่งไถ
เอา
เพราะว่าเฮ็ดสวนมาโดนแล้วเดะ เป็นสิบกว่าปีแล้วเดะ
โอ้ประสบการณ์เฮาเนาะแม่เนาะ
จ้า
เบิ่งนะครับพี่น้องครับอันนี้บักเขือเปราะ นะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับระหว่าง ในแถวนี่ก็บ่ให้พื้นที่เสีย ก็หาแนวมาเหน็บเนาะแม่เนาะ
จ้า
หาแนวมาเหน็บนะครับพี่น้องครับ ได้ผลผลิตเติมกันไป นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรเฮา นำมาฝากมาต้อนนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางสำหรับผู้อยากเฮ็ด นะการให้น้ำก็ให้ง่ายๆมื้อละเที่ย
มื้อละเที่ย แต่แท้ฝนตกบ่ได้ไข้จักเที่ย <laughs>
เออแม่เดี๋ยวอันนี้ให้ถามเนี่ยมานี่ อ่าแล้วมีไปทายสวนนะครับสวนอื่นเขาเจ้าปลูกหอมปลูกอย่างเนาะ
จ้า
ยามฝนตกต้องมาล้างดินออก
แม่นอยู่
ต้องมาเปิดน้ำใส่
จ้า
บักเขือนี่มีผลบ่แม่
บ่
เสย
<chuckles> บ่ได้เปิด <laughs>
ว่า <laughs> โอ้ดีนะครับพี่น้องครับ
บ่เปิดบ่เปิด
ปล่อยไว้เลยแห้งดีแล้วฝนตกเนาะแม่เนาะ
ปล่อยไว้เลยแฮ่งสนุกงาม มักน้ำคือหยังหนิ
ต้นก็ที่สูงประมาณฟุตกว่าๆนะครับ ก็สิให้ผลผลิตอีกระยะยาว
มันก็สิสูงไปเรื่อยเรื่อยล่ะ ส่ำนี้มันทันได้สูงปานใด
แม่ตามที่เคยปลูกมามันสูงส่ำใดสุดๆแล้ว
เพียงพี้
เพียงเอิกพุ่นน่ะ
ปลูกอยู่ล็อกใน ปลูกล็อกบักถั่วพู
โอ้ เอาให้มันต้นใหญ่ตัวสิเก็บง่ายไหมแม่
เพราะว่าเอา ฮ้วย มันบ่เก็บง่ายดอก มันหมุนเข้ายาก <laughs>
<laughs> อยากแล้ววันสิได้ยืนเก็บโอ้มันบ่ได้ก้มซั่นดอก
หมุน หมุนหา หมุนเข้ายากคือเก่าล่ะ ง่ามันหลาย
โอ
อันนี้ง่ามันทันได้หลายปานใด
้ แต่เฮาบ่ได้รีดใบบ่ได้ตัดแต่งกิ่งแม่นบ่แม่ปล่อยเลย
บ่ ปล่อยเลย รกแต่หญ้า
ก็ฉีดฮอร์โมนปุ๋ยทางใบให้เพิ่นแหน่
จ้า
นะครับเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านผลผลิตก็สิตามมา
จ้า
นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นามีแน่เด้อช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับ
เพราะว่า เพราะว่ามันกำลังเป็นหมากหลาย
เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งอีแม่เก็บ ขันมาท่วมกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
มาย่ำไหนก็บ่ท่วมกันได้จ้า นะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับแม่ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ลาพี่น้องแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ